เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับ เป็นวันที่ 30 เมษายนนะครับ 30 เมษายนวันอะไร วันนี้ก็สำหรับทีม BURIRAM UNITED นะครับ เจอกับทีมหนองบัวนะครับ หนองบัวพิชยะ เป็นวันสุดท้าย แมตช์สุดท้ายของไทยลีกประจำปี 2024-2025 นะครับและแน่นอนนะครับ วันนี้สปอนเซอร์เป็น Castrol นะครับ ซึ่งเราก็จะแบบมีงานนะ มีงานที่สนามช้างอารีนานะครับ ผมมีความตื่นเต้นมาก เพราะว่านี่จะครั้งแรกเลยนะครับ วันนี้เลยมาขอ record ความประทับใจก่อน ยังไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง แต่วันนี้ตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดก่อนนะครับ กรณีแรกเลยก็คือถ้าบุรีรัมย์ได้แชมป์นะก็คือต้องชนะหนองบัวนะครับ และได้แชมป์นะครับ เราก็จะมีวิธีมอบเหรียญมอบถ้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันก่อนนะ วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรอ่านในรถเฉยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเตรียมตัวแล้วไปเจอกันอีกทีนะ ผมจะพยายาม record แล้วก็ ถ่ายทอดบรรยากาศความรู้สึกไปเรื่อยๆนะครับแล้วไปเจอกันครับ ตอนนี้บ่าย 2:30ไปกันต่อ จากเมื่อกี้นะครับ มันมีกรณีที่ 1 อย่างที่บอกนะครับ บุรีรัมย์ชนะก็ได้แชมป์นะครับ มันมีกรณีที่ 2 3 อีกนะครับ เราก็ไม่อยากให้มี 2 มี 3 นะ เอาเงี้ยบุรีรัมย์ชนะก็ได้แชมป์ไปเลย ใจผมก็เชียร์บุรีรัมย์แหละนะครับ ดังนั้นคือเขาเลยแบ่งทีมเป็น 2 ทีมนะ ก็จะไปทางที่ประจวบแล้วก็ที่บุรีรัมย์นะครับอ่ะอันนั้นก็ เล่าให้ฟังแล้วกันเป็นเคสไปนะครับ แต่เราอยากให้เป็นกรณีแรกก็คือบุรีรัมย์ชนะคือจบเลยนะครับ บุรีรัมย์เป็นแชมป์แล้วเราก็ทำการมอบเหรียญมอบถ้วย ซึ่งจริงๆก็มีกิจกรรมมีอะไรที่หน้างานสนามเยอะแยะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยครับ ไปครับผม เราถึงสนามแล้วนะครับ อัปเดตทุกๆ เกือบชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้อยู่สนามก็คึกคักกันใหญ่นะครับ ขออนุญาตขับรถช้าๆ ต้องขออภัยนะฮะ นี่วันนี้เป็นฝั่ง W นะครับ ด้านหลังติดกับตรงคัสเซิลนะฮะ ด้านซ้ายจะเป็นอมรีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันนะฮะ ซึ่งนี่นะเรามีบัตร แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองหน่อย นี่ขอเข้าจอดนี่นะครับ ขอบคุณครับ ถัดไปด้านหลังเหรอฮะ มาแล้วฮะ จอดเรียบร้อย ซึ่งวนไปหนึ่งรอบนะครับ แต่ก็ดูแล้วที่เขาบอกว่าก็จอดได้เลยนะผมก็ว่าจอดได้นะครับ จริงๆมันก็มีล็อกว่างพอสมควรนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะมันยังเช้าอยู่ <laughs> 4:30ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันบ้างนะครับ โอ้คึกคักอยู่นะเนี่ยและแน่นอนนะครับ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายของการแข่งไทยลีกแล้วนะครับบรรยากาศดีบรรยากาศดีอากาศก็ไม่ร้อนแล้วนะ ผมว่าโอเคเลยอุณหภูมิพอรับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคาสโซของเรานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง W นะครับ โซนตะวันตก และแน่นอนนะครับ นี่แดดก็มาจากฝั่งนี้แต่วันนี้ครึ้มดีว่ะ โอ้ สุดยอด อันนี้ก็เป็นการ present สินค้านะครับ นี่เลยสุดยอดนะฮะ ทุกคนตั้งใจกันทำงานจริงๆ ดีมากเลยฮะ งานเมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับนี่แล้วก็นี่เป็นด้านหน้านะครับของสนามช้างนะ Thunder Castle นะครับ เราอยู่ที่สนามแน่นอนเราอยู่มาตลอด <laughs> มาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันแล้วนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างบนที่อัฒจันทร์กันนะครับ โซน VIP นะเราพามาดูกันด้วยนะครับ ไปเลยพร้อมกันไปเลยครับ นี่เรามาอยู่ห้อง V นะครับชั้น 4นะครับ ต้องขออภัยถ้าเสียงมันจะดังไปหน่อยนะครับ เป็นบรรยากาศฉลองแชมป์นะครับ ดันเราฮ่าฮ่า Green Power ว้าว ว้าววันนี้ขออนุญาตเข้ามานะครับ คือวิวแบบสุดยอดนะครับขอโทษนะฮะขออนุญาตนะ แล้วอย่างนี้เขาจะเห็นเราเขาข้างในไหมครับ เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเขาเห็นเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่แบบโอ้
ลองแบบออกเปิดประตูออกข้างนอกได้นะครับ
เอาโทษนะโทษนะครับโทษนะครับ ว้าวมากเลยครับเดี๋ยวผมได้ครับ อย่างนี้เลย อันนี้คือห้องหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ จะเห็นด้วย โอเค แต่เขามีม่านนะฮะ
นอกจากปิดม่าน
อ๋อโอเคก็นอนดูพิเศษเลย อ๋อโอ้แจ๋วอ่ะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อันนี้นะครับ ห้องเบอร์ 1นะครับ ห้องดันลอปโอ้โหมีเตียง แล้วแบบมุมแบบ VIP สุดๆ เป็นไงฮะ มาแล้วครับบุรีรัมย์มาแล้วเมื่อกี้ 7-0 นะฮะ 7-0 โอ้โห เสียดายมาก วันนี้คนนะ 30,000 กว่านะครับ เกือบเต็มความจุนะครับ คือแบบสุดๆอ่ะโอ้โหวันนี้เรามาขอดูห้องดันลอปนะ ห้องเบอร์ 1ไม่เคยมาเลยเนี่ย เป็นอย่างนี้ มีเตียงด้วยอ่ะ โอ้โห โคตรเท่ แต่ว่า มันมองทะลุเข้าไปนะ ซึ่งถ้าถามว่าถ้าไม่อยากให้เห็นต้องปิดม่านอ้าวแล้วเราจะดูบอลยังไงวะ <laughs> เฮ้ยแต่มันเจ๋งดีอ่ะ เจ๋งดี โอเคเลย คือมัน 7-0 แล้วเรียบร้อยนะครับ บุรีรัมย์ก็เรียกว่าแชมป์10 สมัย ใช้คำว่า 100% ดีกว่านะครับ โอเคเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อจากนี้กันดีกว่านะ เราจะไปมอบเหรียญให้นักกีฬากันนะครับ เรียบร้อย เอาวันเวลา โอ้โห ขนลุกอ่ะ เฮ้ย มันเจ๋งว่ะ ต้องยอมอ่ะ ต้องยอมว่าบรรยากาศมันพาไปให้เราแบบขนลุกมากเลยนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านนะ ถ้าบอกว่าอาจจะพูดผิดพูดถูก คือมันเหลือเชื่อมากๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเป็นอย่างนี้เลยในแบบมันเวอร์อ่ะ มันเวอร์อ่ะ บรรยากาศมันได้มากๆเลยครับ นี่คือการฉลองแชมป์ที่ 10 นะครับ 10 สมัยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ BURIRAM UNITED ต้องขออภัยถ้าจะมีดราม่าอะไรต่างๆนะครับ แต่วันนี้บุรีรัมย์ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมอบถ้วยกันนะครับ ท่านประธานออกมาให้กำลังใจแฟนคลับแฟนบอลทุกคนนะครับ สุดยอดมากเราทำได้ เย้ วู้ คัดซอกครับคัดซอกครับ ใช่ครับผม <laughs> ไม่งั้นอาจจะเขินๆหน่อยครับ ต้องมีตรงนี้ครับ ใช่ครับ
เมื่อกี้ไปที่นอนนี่เกือบหลับแล้ว
วันนี้เป็นบรรยากาศในห้องที่จะเตรียมออกไป มอบเหรียญมอบถ้วยนะครับ ก็เป็นจังหวะของการฉลองแชมป์ แอบมีความตื่นเต้นหน่อยนะครับ ยอดมากๆครับ
ผู้สนับสนุนใจดีของเราในทุกท่านเลยนะครับผมขอขอบคุณนะครับการกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติและบริษัทพีทีพาสปอร์ตประเทศไทยจำกัดครับ และนี่ก็คือ
ขอ จานไหมครับ Honey glazed ham อันนี้เป็นซอสนะครับ น่าจะเป็นมัสตาร์ดแล้วก็พริกไทยดำน่ากินมาก ห้องนี้ใหญ่มากเลยนะ ห้องรับรองชั้น2นะครับ จัดให้ครับ โอเคได้ครับ ขอบคุณครับ โอเค ครับ
ของหวานค่ะ
อ๋อเหรอครับ กินพร้อมของคาวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาวานิลลาครับ ถ้าอร่อยเดี๋ยวมาเอาเพิ่มครับ
อร่อยค่ะโรตีเจ้านี้ใช่ค่ะโรตีเจ้านี้อร่อยมากค่ะนมน้ำตาลไหมคะ
อร่อยแน่นอนใช่ไหมครับ เยี่ยมเลยครับ อ่าไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้อง
เอาไอติม มีไอติมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว้าว โอเค โอ้โห ขอบคุณครับ นี่ ได้ครับพี่ ขอบคุณมากครับ ครับ นี่ปลาท่องโกนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยข้าวต้มมาม่าเทอร์โบ เดี๋ยวซะหน่อยครับ อันนี้เป็นลาบเป็ดนะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหกับข้าวเยอะมากเลย อันนี้ไก่ย่างสีดานะครับร้านดังบุรีรัมย์นี่เป็นไงโอ้โห ส้มตำนะครับ แล้วมีอะไรด้วยไก่ย่างด้วย อันนี้อะไรเอ่ยผัดไทยร้านนี้อร่อยผัดไทยเชื่อผม ห่อหมกนี่แน่
นี่ไก่ย่าง
ห่อหมกอะไรครับ เป็นอะไรหมู
ที่มีอายุ3 วิ
3 วินาทีเป็นยังไง
อันนี้ไก่ย่าง
นี่ครับถ้ามานี้นะบุรีรัมย์ต้องไก่ย่างสีดา
ไก่ย่างสีดาเป็น
อันนี้เป็นไก่
ใช่
ไก่บ้านนะคะ
ที่เกิดมาได้2 เดือน
ใช่
เป็นไก่บ้านค่ะ
2 เดือนด้วยเป็นไงฮะ ขอสักหน่อยดีกว่าไหนๆมาแล้วขอสักหน่อยฮะขอสักหน่อยเอาไม่เยอะครับสัก2
โอเค ได้เลยค่ะ
ชิ้นก็พอ
สองชิ้นเนาะ
ใช่ลองดูครับลองดูเพราะว่าวันนี้กับข้าวเยอะมาก
เอาอะไรดีน่องกับปีกไหม
เอาขอเป็นน่องดีกว่าน่องดีกว่าโอ้ยเราล้นโอ้ยแสดงว่ายังไม่ตายฮะยังโดดได้อยู่
อุ้ยว้ายขอโทษขอโทษ
มันน่องยังไม่ตายยังสดจริงๆฮะโอ้โหโอเค
ขอโทษ
อีกชิ้นหนึ่งเอาเป็น
ชิ้นหนึ่ง
ได้ครับ
โอเคน้ำจิ้มด้วยนะคะ
นี่นะฮะน้ำจิ้มได้ครับโอเคขอบคุณครับ
จิ้มกับถ้วยใหญ่ถือได้ไหมอ่ะ
ได้วางได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้วยมันใหญ่มากขอบคุณมาก
นี่นะนี่มือโคกมือโคกเป็นไงเป็นไง โอเคเลยเราได้มาแล้ว2น่องเดี๋ยวไปลองดูครับโรตีกับวานิลา นี่ไก่ย่างนะฮะไก่ย่างโอ้ของกินเยอะมากมีส้มตำด้วยไก่ย่างแล้วก็มีหมูเป็นแฮมนะฮะแล้วก็โอ้โหเยอะลาบเป็ด สุดยอดนี่ครับไวน์แดงว้าว นี่ครับโอ้โหวันนี้สนุกสนานมากครับ ว้าว สุดยอดเลยครับวันนี้ขอถ่ายรูปกับถ้วยนะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อย สวัสดีเรียกว่ารอบดึกก็ได้นะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ โอเคเรียกว่าฉลองแชมป์แล้วกันนะครับสำหรับ BURIRAM UNITED นะครับยินดีด้วยครับกับแชมป์สมัยที่10นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มหลังจากตอนนู้นนะประมาณเท่าไหร่ดี2 ทุ่มเนาะ สำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปนะครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับวันนี้เป็นความรู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นสีสันแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับถือว่าเป็นการแชร์แล้วกันนะครับไม่ได้มีดราม่าอะไรแล้วกันนะครับเป็นการแชร์ซึ่งเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นครั้งแรกแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ในการที่จะได้เข้ามาสนามช้างและ มอบเหรียญแล้วกันนะครับแล้วก็อยู่ร่วมในกิจกรรมการฉลองแชมป์สมัยที่10แล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหรืออยากจะเสนอแนะอะไรยินดีมากเลยนะครับคอมเมนต์ผมได้เลยนะครับยินดีมากสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ